นักศึกษามิชิแกน แปลกลอนสุนทรภู่จากไทยเป็นอังกฤษออกเผยแพร่สู่สายตาชาวโลก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station สำหรับคลิปนี้แอดก็จะพาคุณผู้ชมมาชื่นชมกับคุณงามความดีของคนไทยในต่างแดนกัน โดยโลกออนไลน์ได้แห่ชื่นชมนายเมธิส โลหะเตปานนท์ นักศึกษามหาลัยมิชิแกน ซึ่งได้แปลกลอนสุนทรภู่จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษออกสู่สายตาชาวโลก โดยนายเมธิส โลหะเตปานนท์ เดิมมีพื้นเพมาจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งจบปริญญาตรีจากสาขารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาปริญญาเอก สาขารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยมิชิแกน มีความเชี่ยวชาญด้านการเมืองเปรียบเทียบและความสนใจในการวิจัย ในปัจจุบันมุ่งเน้นไปที่พรรคการเมืองและระบบพรรคในระบอบประชาธิปไตยที่เกิดใหม่ พร้อมกับบทบาทของสถาบันทางการเมืองในการส่งเสริมการยกระดับเศรษฐกิจและนวัตกรรม ความสนใจในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออก เดิมทีนายเมธิส โลหะเตปานนท์เป็นนักวิจัยของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ซึ่งบทวิเคราะห์ของเขาที่ได้เขียนไว้ก็ได้รับการเผยแพร่ใน Washington Post Bangkok Post Thai Empire รวมถึงสื่ออื่นๆ ซึ่งบทวิเคราะห์ของเขาก็ได้เขียนเกี่ยวกับกิจการระหว่างประเทศเป็นภาษาไทยใน Blockdit ด้วย ล่าสุดนายเมธิส โลหะเตปานนท์ก็ได้เขียนบทความพร้อมทั้งการแปลบทกลอนของสุนทรภู่กวีเอกของไทยเป็นภาษาอังกฤษ โดยคงฉันทลักษณ์ของกลอนแปดเอาไว้ พร้อมทั้งเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้รับรู้ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบุว่า เป็นที่น่าเสียดายว่ากลอนของไทยยังไม่ได้รับความสนใจจากต่างประเทศมากนัก ทั้งที่มีคุณค่าเชิงวรรณศิลป์ สำหรับวันสุนทรภู่ปีนี้ ผมได้แปลกลอนของสุนทรภู่บางบทเป็นภาษาอังกฤษ โดยคงฉันทลักษณ์ของกลอนแปดไว้ครับ ทั้งนี้ผู้โพสต์ได้ทำการแปลบทกลอนเอาไว้ทั้งหมด เจ็ด บท ซึ่งเจ้าตัวได้พยายามแปลเนื้อหาให้ตรงกับต้นฉบับภาษาไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนบางจุดเพื่อคงไว้ซึ่งโครงสร้างของคำสัมผัส แม้จะมีการปรับเปลี่ยนคำเล็กน้อย แต่เนื้อหาก็ยังคงความหมายตามต้นฉบับเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วน นอกจากจะมีการแปลกลอนแล้ว ผู้โพสต์ยังอธิบายฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพหรือกลอนแปดให้ชาวต่างชาติได้เข้าใจ รวมทั้งได้เผยแพร่เนื้อหาที่รำลึกถึงวันคล้ายวันเกิดของสุนทรภู่ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เทียบได้กับวิลเลียมเชคสเปียร์ของเมืองไทย กวีเอกในสมัยรัชกาลที่สอง ที่ผลงานประพันธ์ยังทรงคุณค่าและเป็นที่กล่าวถึงจวบจนปัจจุบัน สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ ตามลิงก์ที่แอดได้แปะไว้ในด้านล่างคำอธิบายในคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ